สวัสดีครับ ผมก้าวนะครับ วันนี้มาชมบ้านผมนะครับ ที่อยู่มาได้ประมาณ1 ปีแล้วครับ ก็ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ บ้านที่แสนอบอุ่นของผมครับ อยู่กับพ่อกับแม่นะครับ3 คนนะครับ ครอบครัวครับ เข้าไปดูเลยกันครับ ครับ นี่ก็เข้ามาในบ้านแล้วนะครับ นี่เป็นโซฟาครับ ผมมานั่งบ่อยมากครับ อยู่แทบจะทั้งวันครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับ นั่งดูทีวีครับ จอโปรดเลยอ่ะ เดี๋ยวดูครับท่าประจำนี่เป็นอย่างนี้เลยครับว้า เจอ นี่ครับคอมพิวเตอร์ของผมครับ แทบจะไม่ได้ใช้เลยครับแหม ก็มีไว้ประดับบ้านครับ ดูเป็นเด็กไฮเทคดีครับ นี่นอกจากนี้ครับ อันนี้ลืมไม่ได้เลยเป็นเครื่องออกกำลังกายครับ โอ้ โห ครับกล้ามขึ้นเลยครับ ผมออกกำลังขาใช่ไหมออกกำลังขา ผมนี่ครับเป็นโต๊ะอาหารครับ ชอบมานั่งกินขนมนะครับ นี่เยอะแยะเลยครับ ครับผม นี่ รูปนี้ครับเป็นรูปวาดที่สวยงามมากถ้าบอกว่าวาดเองคงไม่เชื่อครับ อันนี้เป็นรูปที่แฟนคลับให้มาครับ นี่ อันนี้เป็นทีวีที่ผมเอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวครับ ไม่ทำอย่างอื่นเลยครับ เล่นเกมเดียว เกมก็เล่นอยู่เกมเดียวครับ เล่นเกมบอลครับ นี่ครับ ครับนี่เป็นห้องครัวของผมนะครับ นี่เป็นมุมประจำของผมครับ กาต้มน้ำร้อนครับ ต้มแต่มาม่ากินนะครับ ไม่มีอะไรกินนี่ครับมาม่าอย่างเดียวครับ โอ้โหแต่ครัวรกนิดนึงครับเนี่ยครับ แม่ผมค่อนข้างจะ อายนิดนึง ไม่เป็นไรครับ โอ้โหบ้านอื่นเขารกกว่านี้อีก เนี่ยครับ หลังจากชมล่างกันไปแล้ว เราไปดูข้างบนกันต่อเลยดีกว่านะครับ นี่ครับข้างบนชั้นบนจะมีห้องนอน3 ห้องด้วยกันนะครับ ไปดูห้องผมกันเลยดีกว่าครับ เป็นห้องนอนของผมครับ นี่ครับ เป็นห้องนอนของผมครับ โอเคครับ นี่ครับเป็นห้องสไตล์ผมครับ อันนี้เป็นทีมฟุตบอลทีมโปรดนะครับ ผมรักทีมนี้มากครับ มีชื่อว่าทีมเชลซีนั่นเองครับ อันนี้เป็นหุ่นยนต์ที่ผมเล่นนะครับ ตอนเด็กๆต่อชอบต่อมากเขาเรียกว่าเลโก้ครับ ครับ ตอนเด็กๆนี่ชอบมากครับ โหตอนนี้นี่ขี้ตาเริ่มมาแล้วครับ เริ่มง่วงตาจะปิดอยู่แล้วครับ ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ แต่ก่อนจะไปเนี่ย ขอฝากผลงานไว้นิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้มีเรื่องแกะรอยรักนะครับ ทางช่อง3ครับ รับบทเป็นเปลี่ยนฟ้านะครับ อย่าลืมติดตามชมกันครับ แล้วก็มีรายการโลกใบเดียวกันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันช่อง9ครับโมเดิร์นไนน์ทีวี นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ